หนึ่งที่เขารดน้ำมนต์แบบมีชื่อมีเสียง นะ ห้ามชนผมเด็ดขาดนะ นะท่านผู้ชมนะ นี่เป็นบรรยากาศที่วัดหูช้าง ใครที่ยังไม่เคยมารดน้ำมนต์ที่วัดหูช้างนะ ผมบอกเลยว่า ถ้าอยากจะได้น้ำมนต์ดีๆ นี่ถ้าเป็นสายน้ำมนต์นะนะครับสายน้ำมนต์และครูบาอาจารย์ของท่านนะครับเอ่ออาจารย์อ้อนเนี่ยเป็นหลานพระอาจารย์ตีนะที่อยู่วัดหูช้างหูช้างเนี่ยนะจะไม่ผิดแน่นอนนะมาได้นะที่วัดหูช้างนะครับ หูช้างหรือเส้นกาญจนา นะอยู่ที่กาญจนานะครับ อยู่เส้นกาญจนาเนี่ยผู้ชมไม่ไกลไม่ไกลนะก็อยู่ในเขตของกรุงเทพเนี่ยเขตตลิ่งชันใกล้ๆกันเขตกรุงเทพเนี่ยนะไม่ไกลก็กลัวหนาวอะอืมแกกลัวหนาว เห็นไหมก็เป็นห่วงเขากลัวหนาวผ้ามาห่มให้ อืมนะครับ เป็นบรรยากาศอยู่ที่วัดหูช้างนะนะครับ ใครยังไม่เคยมาก็เรียนเชิญมาได้นะต่อ หลายคนถามว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่วัดหูช้างนะทักทายครับทักทายทักทายทุกคน นะ เป็นมิตรภาพที่ดีนะ มีกี่ปุ่มกดให้หมดนะทักทายนะผมบอกให้แล้วก็จะมีมิตรภาพที่ดีนะครับ แล้วได้บุญด้วยนะ เปิดช่องทางแล้วก็ได้บุญนะ แชร์ให้กับทางวัดครับลืมแชร์ให้กับทางวัดนะคุณผู้ชม เขาก็จะอาบแบบทีละแถว เพราะเขาคนเยอะเขาก็ทยอยอาบ นะ อันนี้ไม่เคยมา มาได้นะ มาได้ นะ นะครับ อยู่ที่วัดหูช้างหลายคนถามว่า อุ้ย ตกใจหมดเลยกำลังตั้งหน้าตั้งตา เสียงเก้าอี้ ครับลูกนะครับชิดขอบในนะครับสามท่านครับนั่งชิดขอบเลยเหยียดขาตรงข้างหน้านะครับตรงนี้นะครับ ขอบเลยเหยียดขาตรงไปข้างหน้าครับเราตรงนี้นะครับเหยียดขาตรงไปข้างหน้าครับ ครับลูกนะครับชิดขอบในนะครับชิดขอบเลยเหยียดขาตรงไปข้างหน้านะครับที่รอตรงนี้นะครับ ดูทั้ง TikTok ด้วย ดูไหนปกติดูไหน ดูดู TikTok ก็ดูอะไร ดูทุกระบบ อ๋อมันช่องทั้งขังทั้งขัง เออสองเท้าก่อนเนี่ย
รอพี่ไฟ